ไปเลยบรรยากาศการปิดฉากไปอย่างสวยงามเลยนะคะ กับมหกรรมอร่อยปักหมุดสงขลาไปรวมชมชิมช็อปสตรีทฟู้ดว่า หกสิบ ร้านค้าค่ะ เปิดโอกาสให้ผู้ว่างงานเป็นผู้ประกอบการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากค่ะ นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศเทลานอีเวนต์ข้างโรงเรียนวิริยะเทียนเฮออ้ายสแควร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายประทีปทรงลำยองรองปลัดกระทรวงแรงงานก็ได้เปิดงาน It Tastes Good อร่อยปักหมุดสตรีทฟู้ดไทยจังหวัดสงขลานะคะ ภายใต้โครงการพัฒนาส่งเสริมอาชีพผู้ประกอบการร้านสตรีทฟู้ดของกระทรวงแรงงาน งานนี้ค่ะก็มีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารระดับสูง ผู้ประกอบการร้านค้าและก็ประชาชนเข้ารวมเป็นจำนวนมากค่ะ โครงการนี้ก็ยังมีการฝึกอบรมผู้สนใจประกอบอาชีพสตรีทฟู้ดรายใหม่และก็ผู้ประกอบอาชีพสตรีทฟู้ดรายเดิมว่าซัมเบิลรายนา มีการออกบูธแสดงหรือว่าจำหน่ายสินค้าสตรีทฟู้ดเพื่อสร้างโอกาสการประกอบอาชีพ สร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน และก็รวมถึงการประชาสัมพันธ์อาหารท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวค่ะทั้งยังยกระดับผู้ประกอบอาชีพสตรีทฟู้ดของจังหวัดสงขลาด้วยการนำเสนอรูปแบบการขายแบบใหม่ก็คือแบบฟู้ดทรัคน้องดา
ค่ะ
ทางเลือกใหม่สำหรับผู้ต้องการเริ่มต้นธุรกิจสตรีทฟู้ดค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศก็จะเห็นว่ามีพ่อค้าแม่ค้าในน้องด้ามาจับจองบูธกันแล้วบอกเลยนะว่าอาหารเดี๋ยวนี้เนี่ยน่ากินมากๆเลยค่ะลองฟังเสียงเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
และช่วงนี้เริ่มมีการท่องเที่ยวกลับมาแล้ว
ค่ะ
ในช่วงนั้นเนี่ยบางกลุ่มก็ตกงาน บางกลุ่มที่เป็นสตรีทฟู้ดอยู่ก็ขายไม่ดี ทีนี้จะทำยังไงกระทรวงแรงงานก็ต้องมาคิดว่าถ้าเราเอากลุ่มที่เขาทำอยู่สตรีทฟู้ดเนี่ยมาพัฒนาทักษะเสริมทักษะเสริม skill ต่างๆ ให้เขาไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำหรือการอะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมเข้าไป เขาก็จะได้มีลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ ให้เขาสามารถขายได้ดีขึ้น อาจจะขายออนไลน์ หรือไปทำตรงจุดไหนก็ได้ดึงคนเข้ามา ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มตกงานนั้นเขายังไม่มีอะไรเลยนะครับ เราตรงนี้ก็พยายามหาจุดเริ่มให้เขานะครับ อาจจะไม่มีแหล่งเงินทุน แหล่งเงินทุนเมื่อเขาเข้ามาอบรมมาพัฒนากับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงานแล้ว ก็สามารถไปกู้ยืมจากธนาคารออมสิน เป็นทุนเล็กๆน้อยๆได้ ซึ่งเป็นทุนดอกเบี้ยต่ำ ตอนนี้เราจัดเนี่ยห้าภาคนะครับ โดยเฉพาะเป็นพื้นที่ของท่องเที่ยวแทบทั้งนั้นเลย การบริการดีสะอาด ก็ต้องติดใจปากต่อปากอยู่แล้ว เราหวังว่าคงจะได้รับการบริการที่ดี แล้วก็ปากต่อปากทำให้กลับไปแล้วกลับมาใหม่นะครับ
ขณะที่ผู้ประกอบการร้านค้าสตรีทฟู้ดนะคะก็เผยว่าเป็นโอกาสดีค่ะที่กระทรวงแรงงานได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะสิ่งสำคัญก็คือการช่วยสร้างจุดยืนสร้างรายได้ให้กับร้าน
อืม อืม
เนื่องจากว่าพอนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติได้ชิมรสชาติของอาหารแล้วนะคะผลติดตามมาก็คือการบอกต่อปากต่อปากและก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยลบมาอุดหนุนไหมอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ
อืม
ครับก็ในส่วนของงานครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณของกระทรวงแรงงานก่อนนะครับที่ให้โอกาสร้านค้านะครับได้มาเปิดการจำหน่ายสินค้านะครับก็ถือเป็นช่องทางที่ดีนะครับที่จะเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้มาจัดจำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพนะครับผมแล้วก็ได้เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาท่องเที่ยวนะครับเพิ่มเศรษฐกิจให้กับเมืองหาดใหญ่ให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นครับผมครับก็ในส่วนของภาพรวมตอนนี้ก็คือร้านอาหารสตรีทฟู้ดค่อนข้างได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับจากการจำหน่ายสินค้านะครับเนื่องจากว่ามีนักท่องเที่ยวทั้ง ต่างประเทศแล้วก็ภายในประเทศให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีครับก็ดีกว่าปีก่อนๆครับ